มารอชมขบวนรถพิเศษนะครับ ไปรับยานยนต์ทหารที่กาญจนบุรีนะครับ อันนี้เป็นรถเปล่านะครับ ไปบรรทุกรถทหารที่กาญจนบุรี อันนี้เดี๋ยวให้ชมขารถเปล่าขาไปนะครับ ขากลับนี่อาจจะไม่ได้ชมนะครับ ว่าวันนี้มีโปรแกรมไปทางอื่นนะ ใช้ปู่ทำขบวนนะครับเพราะเราใช้รถจักรลมดูด